สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจบารมีหลวงปู่หมุนทุกท่านครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่จะมาแนะนำพระเครื่องหลวงปู่หมุน ที่ผมได้ออกไปรับซื้อรับเช่าบ่อยๆนะครับ ก็จะมีพระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนนะครับ และปิดตารวยทันใจ และนั่งตั่งรับทรัพย์ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุน ส่งรูปมาให้ทางร้านเราพิจารณาก่อนได้นะครับ ถ้าทางร้านเราพิจารณาแล้วถูกใจ ทางร้านเราก็จะติดต่อกลับไป ทางร้านเรารับเช่ารับซื้อไม่จำกัดวงเงินนะครับ และนี่จะเป็นพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับ ทางด้านหน้า และทางด้านหลัง พิจารณาความคมชัดนะครับ สังเกตพิมพ์ให้ดี จดจำพิมพ์ให้ดีนะครับ และต่อไปก็จะเป็นพระปิดตารวยทันใจของหลวงปู่หมุน พระปิดตารวยทันใจหลวงปู่หมุนนี้ ทางร้านเราได้รับซื้อบ่อยมากๆนะครับ ทางร้านเราได้รับซื้อบ่อยมากๆ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องพระบูชาพระปิดตาแบบนี้ส่งรูปมาให้ทางร้านเราดูได้นะครับ และแบบนี้ก็จะเป็นพระผงนั่งตั่งรับทรัพย์ของหลวงปู่หมุนนะครับ สำหรับพี่ๆที่อยู่ทางบ้านที่มีพระเครื่องพระบูชาของหลวงปู่หมุน สามารถส่งรูปมาให้ทางร้านเราพิจารณาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นพระหลวงปู่หลวงพ่ออื่นๆ ก็สามารถส่งมาให้ทางร้านเราดูได้นะครับ ทางร้านเรารับเหมาพระเครื่องพระบูชา พระเก่าและพระใหม่ ทางร้านเราสามารถเหมาได้หมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ